ครับคุณยายสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณยาย
สวัสดี
อันนี้ขอมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับการเลี้ยงไก่ไข่มาได้ครับ นี่นะ
เลี้ยง
หยวกกล้วย
สาม
ขอถามนะครับ อันนี้ไก่พันธุ์อะไรเหรอครับ
ไก่พันไข่
แล้วคิดไงถึงเลี้ยงไก่แบบนี้เหรอครับ
เอามาเลี้ยงไว้กินไข่
มีวิธีการเลี้ยงไหมครับว่าเลี้ยงยังไงครับ
เลี้ยงให้กินหญ้ากินหยวกกินแหน
อ๋อครับ
แหน
หัวอาหารผสม
นี่นะครับ นี่คือวิธีการทำนะครับ วิธีการผสมอาหารไก่ของไก่ไข่นะครับ เราก็ต้องหั่นหยวกกล้วยนะครับ เพื่อผสมกับแหนนะครับ
แล้วก็หัวอาหารด้วยครับ
ก็เนี่ยพอเราหั่นเป็นชิ้นเสร็จนะครับ เราก็เอามาสับอย่างเงี้ยครับเพื่อเป็นชิ้นน้อยๆนะครับ ให้ไก่ไข่กินนะครับ
หญ้าไก่
หญ้าหวาน
เรียกหญ้าหวาน
ครับ อันนี้คือหญ้าหวานนะครับ ผสมกับหนอก ผสมกับหยวกกล้วยอ่อนนะครับ
หยวกกล้วย
ครับ ก็จะหั่นอย่างนี้เลยนะครับ พอแล้วก็ได้ อืม แล้ว
ครับนี่นะครับ
เออ
เป็นวัตถุดิบที่ใช้ผสมอาหารไก่นะครับ จะมีหยวกกล้วย หญ้าหวาน แหน แล้วก็เป็นอาหารไก่นะครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วยังไง
รวมเลยใส่รวมเลย
ใส่ในนี้ครับ
เออ
ผีช่วยกู
ครับ กรอบนั่นนี้ใส่ไม่ได้
ก็ อุ้ย
ครับ แล้วเราก็คลุกคลุกให้มันเข้ากันครับ
เออ
ต่อไปนี่จะเป็นการวิธีให้อาหารไก่นะคะ
เนี่ยตะแคงเนี่ยก็กวาดใส่นี่เลยใส่ตามรางมันตะแคงน้อยๆเออ เออนั่น เราจะเอาไก่เข้าไปกินเลยนะ
เดินเข้าได้ไหม อันนี้ก็คือตอนไก่กำลังกินอาหารที่เราผสมกันนะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้เลยครับ
ไม่มีไข่ ครับนี่นะครับจะเป็นที่วางไข่ของไก่นะครับ เราก็จะมาเก็บ นะครับเอาไว้ขายหรือว่าเอาไว้กินก็ได้ครับ นี่นะครับ